สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว ถ้าใครอยากช่วยเหลือผมยังไงก็ ลอง อ่านดูได้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ เล่นตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็เล่นยาก จริงๆรองเท้าก็ควรจะเปลี่ยนนะ เป็นอะไรมาก คูลดาวน์ ลองใช้นี่ดีกว่า ฟื้นฟูมานานะครับ ตัวนี้ก็เล่นยากเหมือนกันสำหรับ ผมนะ คือท่ามันจะมีอยู่สองท่า แล้วอันที่สามมันเป็น วาร์ปหาเพื่อน เวลา เรากลับฐานแล้วอ่ะ เราก็ จะได้วาร์ปหาเพื่อนคนนะครับ พูดถึงมันก็ดีนะ แต่แบบ ต้องดูกันไป สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ ตรงกลางผมไปแล้วกัน ไม่มีใครไปกับผมก็ไป ไปเลยไป นี่แน่ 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 ระเบิด ระเบิดไหม ระเบิดไหม โอ้ย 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 วิ่ง วิ่งช้า วิ่งช้า อย่า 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 ทำไม ทำไม ดู ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ คือเขาจะมีท่านะ ระเบิดไหม ระเบิด พลังอ่ะ แต่ผม ว่าเราน่าจะใช้ท่า กระโดดแล้วก็พุ่งลงมานะ
We are always watching.
แล้วผมก็จะเลือก ป้องกัน เลือกอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ นี่ไงนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่เห็นเปล่า มันมี พลังระเบิดนะแต่พลังระเบิดเนี่ยผมยังไม่เข้าใจ มันนิดนึง แล้วเนี่ยเก็บพลังไว้แล้วคืออะไรอ๋อ เราต้องไปตีเขาเหรอหรือว่ายังไง
Praise the glory of the light.
โอ้โห จะมีไม้ตายนะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปช่วยโอ้โหข้างซ้ายก็เจอ ทาร่านะ นี่แน่
Here comes the Inquisition.
นี่แน่ นี่แน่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  มัน โอ้ เจอ บอทเรายิงนะไม่ได้เราตีนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลัวกลัวกลัว ตัวนี้นะกลัว
Praise the glory of the light.
บอทมายังบอทมายัง ยังไม่มายังไม่มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอทมาแล้วบอทมาแล้วเราต้องตีเราต้องตี เราต้องตีคูลดาวลด10เปอร์อันไหนที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้นะว่า มันจะเป็นยังไง
Praise the glory of the light.
โดนตรงนู้นด้วยอ่ะ เอาไปรับตีนก่อนไปรับตีนก่อน ไปรับตีนก่อนนะ ไปรับตีนก่อนนะ นี่แน่เล่นบ้าอะไรเล่นบ้าอะไร คือป้อมไม่ตีเราทะลุไปข้างหลัง <laughs> ไฟงอไปงาเท่ ไปตรงนู้นมาตรงนี้โอ้โหเท่จริงๆเลย
Onslaught.
<laughs> ถ้ามันแบบ มันต้องแบบยังไง จังหวะ มันก็ดีนะ skill นี้นะแต่ถ้าใช้แบบเล่นไม่ดีอ่ะคือแบบมันจะแย่ไปเลยนะ มันจะแย่ไปโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โดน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  โดนโดน ไปดูด้านซ้ายไปดูด้านซ้าย
Your tower has been destroyed.
บ้านแตกแล้วมั่ง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี่แน่
Onslaught.
นี่แน่ อุ้ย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  โดนโดนจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว นี่แน่ อืม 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 โอ้ย ตายโอ้โห เหมือนฝั่งนั้นเขายังเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าก็เลยแบบ ยังไงอ่ะ คือทำให้เรารอดนะครับ เรายังรอดอยู่นะ ไม่นานนะแตกไปแล้ว ไม่ยอมกลับไปเติมพลังอีกนะ
Your tower has been destroyed.
แบบโชว์เทพโชว์เทพ <laughs> โชว์เทพ โชว์เทพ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 
Dominating. Double kill.
นี่ วิ่งหนีไปไหนเนี่ย เอามาอย่างงี้ก็โดนดิ เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
เอา จะตายแล้วจะตายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเห็นปะเนี่ย เพื่อนไม่เห็นนะครับ
You have been defeated.
เพราะว่าเรามายืนเองอย่างเงี้ยปุ๊บ ไม่เห็นนะ เราก็โอเคละ
Legendary! An ally has been defeated.
ถึง ตายก็ไม่ว่ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกสีเขียวสีแดงแล้วก็ สีทอง แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
Legendary!
เรามองไว้หมดแล้ว
Double kill!
ด้านซ้ายมาอีกแล้วด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายอ่ะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โดนนี่ครับโดนนี่ครับพวกเรามา
Legendary!
พวกเรามาแล้ว
You have defeated an enemy!
Wickedness prevails.
ระเบิดพลังแรงนะ แรงมากแต่ผมแบบยังไม่เข้าใจอ่ะ
Legendary! Double kill!
ยังไม่เข้าใจกับมันดาดาดัน ดาดาดัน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  ดาดาดันดาดาดันดาดาดัน
Legendary! Your team has destroyed a tower.
บอทหรือเปล่าคนเนี้ยบอทหรือเปล่า โอ้ยไม่บอทมั้ง
An enemy has been defeated.
เห็นท่าวิ่งไปอย่างนั้นแล้วผมคิดว่าบอทไง
Your team has destroyed a tower.
บอทหรือเปล่า
Comes the Inquisition.
ไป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 โอ้โหตะวน เขาไปรับตีนแทนเพื่อนนะครับ เราต้องรับสิ
Been defeated.
แต่เรายืนไม่ไหว <laughs> โอเคเลือกอันนี้ก็ได้ แต่ไปอัพเสื้อไง
Legendary.
ด้านขวา แตกแล้วนะครับ เหลือตรงกลางกับด้านซ้ายนะของฝั่งนู้นนะ
Your tower has been destroyed. Legendary.
นี่ เป็นไงเท่จริงๆเลย ไปเอามังกรเปล่าเอามังกร เอามังกรส้มก่อนนะเอาไหมเอาไหมโอเคเขาเอาครับ จีมัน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  จีมัน
Legendary. An ally has been defeated.
Here comes the Inquisition.
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
Double kill.
นี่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 เดี๋ยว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 เร็ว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  เรารับตีเรารับตีเรารับตีน ยิงไอ้ดิดยิงไอ้ดิดยิงไอ้ดิดโอเค
Team has destroyed a tower.
เราตายไปเลยเนาะ ด้านซ้ายเขาตอนนี้ บุก ทาร่าบุกนะครับด้านซ้าย น่าจะมีคนไป กันไว้คนหนึ่งนะ ผม ยังไม่เกิดอีกนานอ่ะ เอาแต่ <laughs> เอาแต่ โอ้เขามาสองตัวนะ เขามาสองตัว มาสองตัวแล้วครับ
Double kill.
Wickedness pervades.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง วิ่งเหรอวิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอ วิ่งเหรอ ตายโอเคเอามังกรม่วงมังกรม่วง มังกรม่วงมังกรม่วง
An enemy has been defeated.
มามา มา
An ally has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
ไปด้านไหนด้านซ้ายเอาให้หมดไหม ไปเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
Praise the glory of the light.
โอ้โหโอ้โหทาร่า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  ทาร่า ทาร่า ตีป้อมเลยครับตีป้อมเขาไม่มีอะไรเสียแล้ว ตีป้อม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  ตีป้อมตีป้อมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 ยิงโดนยิงโดนยิงโดนยิงแต่ไม่หนีไม่หนีไม่หนีตีป้อมตีป้อมโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนัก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  โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน แล้วถ้าใครอยากจะ ดูของการใส่ของแต่ละคนนะครับข้างหลัง จะบอกยังไงอ่ะ คือรอดูได้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ